ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่านในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกทุกๆคน ที่ต้องการจะพ้นทุกข์จงตรวจดูตนเองเถิดลูก ในแต่ละวัน ลูกนั้น ยังมีสิ่งใด ที่ยังยึดติดอยู่หรือเปล่า ลองคิดทบทวน ดูความยึดติดของตน ตอนนี้เรา ยังยึดติด สิ่งใดอยู่บ้าง ทรัพย์สิน เงินทอง เข้าของ ลาภยศ ตำแหน่ง คำสรรเสริญ สิ่งสวยงาม ญาติพี่น้อง พ่อแม่ ลูกหลาน บริวาร บ้านเรือน เรายังยึดติด อยู่กับสิ่งใดหรือเปล่า การยึดติด หรือไม่ยึดติดในที่นี้ ไม่ใช่ ถ้าไม่ยึดติดแล้ว ก็เอาไปทิ้ง เอาไปทำลาย ไม่ใช่ ถ้าไม่ยึดติดแล้ว ก็จะต้อง ผลักไสไล่ส่งออกจากตัวเราไป ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย การยึดติด ในที่นี้หมายถึง ยังเอาสิ่งที่มีเหล่านั้น มาทำให้เราเป็นทุกข์อยู่หรือเปล่าเช่น เป็นห่วงบ้าน จนทำให้เราไปไหนไม่ได้เลย จะไปไหนสักที่หนึ่ง ไม่ว่าจะไปทำบุญ หรือไปบำเพ็ญปฏิบัติ หรือว่าจะไปอะไรก็ตาม ยังห่วงแต่บ้าน บ้านจะเป็นยังไง ไม่มีคนเฝ้าบ้านก็เลยไม่ไป เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ยังยึดติด อยู่กับเงินทอง เข้าของที่มีอยู่ จะนำมาซื้อกินซื้อใช้ทำบุญสร้างบารมีสักหน่อยหนึ่ง ยังมัวแต่เสียดายหรือเปล่า เสียดายว่าจะหมดไป เสียดายว่าจะสูญหายไป จึงต้องเก็บต้องออมไว้ แม้แต่ตนจะกินสักหน่อยหนึ่ง ก็ยังไม่กล้ากิน ไม่กล้าใช้ เป็นเช่นนั้นหรือเปล่าลูกเอ๋ย ยังยึดติดอยู่กับ คำสรรเสริญของบุคคลผู้อื่นหรือเปล่า เวลามีใครชมเราสักคำหนึ่ง ยังดีใจมากอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรา เฉยๆแล้ว ไม่ได้สนใจ กับมันแล้ว ตอนนี้เรา มีสิ่งใดบ้าง ที่ยังติดอยู่ในตัวของเรา มันพิจารณา ไตร่ตรอง ทบทวนดูให้ดีว่า ตอนนี้เรา ติดอะไรอยู่บ้าง ติด อยู่กับสิ่งภายนอก คือบุคคลและเข้าของภายนอก นั้นหรือเปล่า ทบทวนดู ลูกหลานบริวารของฉัน ตอนนี้เรา ยังแบกเขาไว้หรือเปล่า ทั้งที่เขาเหล่านั้น ก็โตๆกันแล้ว และรับผิดชอบตนเอง ได้หมดแล้ว ไปยึดติด จนทำให้ตนนั้น ต้องแบกเขาไว้ตลอดเวลา ทำให้ตน เป็นทุกข์เกินไปหรือเปล่า ลูกทั้งหลายเอ่ย จริงๆแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราสามารถ ฝึกความยึดติดของเรา ให้ไม่ยึดติดนั้น ได้ด้วยตัวของเราเอง โดยที่ไม่จำเป็น ที่จะต้องไปออกบวช โดยที่ไม่จำเป็น ที่จะต้องเอาสิ่งเหล่านี้ ทิ้งไป โยนออกไป จากตัวของเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย เราสามารถ ที่จะวางที่ใจของเรา การยึดติดหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับในใจของเราต่างหากลูก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สิ่งภายนอกเลย ถึงแม้ว่าเรา จะผลักไสไล่ส่งสิ่งเหล่านี้ ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่รัก หรือจะเป็นทรัพย์สินเข้าของ ตำแหน่งหน้าที่การงาน คำชื่นชมต่างๆไม่ว่าเราจะผลักไสไล่ส่งไปจากตัวของเรา แต่ถ้าในใจของเรานั้น ยังยึดติด ยังพัวพันลุ่มหลง ยังเก็บเอามาดีใจเสียใจอยู่ อันนั้นคือเรายังยึดติดอยู่ลูกเอ๋ย การที่เรา จะถอดถอนได้อย่างแท้จริงนั้น คือ มีก็เหมือนไม่มี ไม่มี ก็ได้มีก็ได้ แต่มัน ไม่ได้มีคุณค่า อะไรมากพอที่จะทำให้เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ได้ต่างหากลูกเอ๋ย เราเป็นอิสระจากมัน ทั้งที่ยังอยู่กับมันต่างหาก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในแต่ละวันให้ลูกนั้น พิจารณา ถึงความยึดติดของตนเถิด แล้วค่อยๆถอดถอน ทีละอย่างทีละอย่างออกไป จากตัวของลูกนั้น ค่อยๆระลึกรู้ว่า สิ่งนี้คือความยึดติด ฉันยังยึดติดอยู่กับสิ่งนี้อยู่ แล้วฉัน ก็จะถอดถอนมัน ออกไปจากตัวของฉันให้ได้ ค่อยๆลำลึกนึกถึง สิ่งที่เรายังยึดติดลุ่มหลงนั้น เอามาเป็นทุกข์ให้กับเรานั้น ทีละอย่างทีละอย่าง และค่อยๆถอดถอนมันไปลูกเอ๋ย ลูกจะได้ เป็นอิสระ และไม่ทุกข์เพราะมันอีกต่อไป ทีนี้เมื่อเรา ยึดติดลุ่มหลงกับสิ่งต่างๆทั้งหลายแล้ว ให้กลับมาทบทวนดูตนเองด้วย ตอนนี้เรา ยึดติดในร่างกายนี้เกินความพอดีหรือเปล่า ยึดติดมากอยู่หรือเปล่า เมื่อยึดติดอยู่ในร่างกายของเราเกินไป เราก็ถอดถอน ความยึดติดนั้นด้วย โดยการระลึกรู้อยู่เสมอว่า ตาย สักวันหนึ่งฉันต้องตาย ตายจากสิ่งที่เป็นนี้ คนที่ชื่อว่าฉัน ก็จะต้องดับไปหายไปสูญสลายไป ไม่รู้ว่าวันนั้น จะเป็นวันไหน ให้ระลึกนึกถึงความตาย นั้นเป็นที่หนึ่งลูกเอ๋ย เมื่อนึกถึงความตาย ถอดถอนความยึดติดในตัวตนของเรา เมื่อเรา ถอดถอนความยึดติด ในตัวตนของเราแล้วทีละขั้นทีละตอน ถึงแม้มันอาจจะยากแต่เรา ค่อยๆทำไป ถอดถอนไปถอดถอนไป เมื่อถึงเวลา เราก็จะถอดถอน ความยึดติดในร่างกาย ของเราได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเราถอดถอน สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เรายังยึดติดได้แล้ว เราถอดถอน สิ่งยึดติดที่อยู่ในกายของเราได้แล้ว ทีนี้ให้เรา ถอดถอน ความดีด้วยลูกเอ๋ย ความดีที่เราทำไว้ ความดีที่เราสั่งสมมา เราลุ่มหลง และยึดติด อยู่กับความดี ที่เรามีอยู่นั้นหรือเปล่า สั่งสมความดีมาเท่านั้น แบกเอาไว้หรือเปล่าลูกเอ๋ย สั่งสมความดีมาเท่านี้ถือเอาไว้หรือเปล่า หากว่าลูกนั้น ไม่ได้ทำความชั่วแล้ว ไม่ได้ยึดติดในสิ่งต่างๆแล้ว ถอดถอนตนเองแล้ว ส่วนใหญ่แล้วจะไปหลงอยู่กับ ความดี เมื่อเราถอดถอน สิ่งที่เป็นสิ่งหยาบ สิ่งที่ทำให้เรายึดติดเหล่านั้นได้หมดแล้ว ให้มาดูสิ่งที่เป็น สิ่งละเอียดคือการกระทำของเรา เราทำความดีไว้ มากเท่าไหร่ มากแค่ไหน แล้วเรา แบกมันไว้หรือเปล่า แบกจนวางไม่ลงหรือเปล่า ทำให้เราเป็นทุกข์กับมันหรือเปล่า ยึดถือในความดีนั้น จนทำให้เรา ไม่อาจสร้างความดีต่อไป อย่างนั้นหรือเปล่าลูกเอ๋ย เช่นเรา อาจจะทวนนึกถึงว่า ฉันสร้างบุญมามากแล้ว โดยการทำทาน ฉันทำทานมามาก ฉันคงได้บุญเยอะแล้ว และตน ก็ยึดติดเอาความดีที่สร้างไว้นั้น มาทำให้ตนนั้น ไม่อาจสร้างบุญต่อไป และก็เช่นเดียวกัน การบวช บำเพ็ญภาวนา ฉันบวชมาหลายพรรษามากแล้ว ฉันดีกว่าคนอื่น อย่างนั้นหรือเปล่าลูกเอ๋ย เรายึดถือความดีนั้น ไว้หรือเปล่า จนทำให้เราไม่สามารถ ทำดีต่อไปได้หรือเปล่าลูกเอ๋ย การบำเพ็ญนั่งสมาธิ เรา ทำมามากแล้ว เราทำเยอะแล้ว ยึดติดอย่างนั้นหรือเปล่าลูกเอ๋ย สวดมนต์ภาวนา สิ่งที่ดีต่างๆเหล่านั้น เราแบกเอาไว้หรือเปล่า หากว่าเป็นเช่นนั้นลูกเอ๋ย จงถอดถอนความยึดติด ในสิ่งที่เราทำดีด้วย เพื่อเรานี้ จะได้ไม่ตก หรือยึดติด อยู่ใน ความดี ไม่ตกอยู่ในหลุมของความยึดติด ทำให้เรา ไปไหนไม่ได้ ทำอะไรต่อไม่สำเร็จ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การยึดติด ขึ้นชื่อว่ายึดติดนั้น ไม่ว่าจะยึดดียึดชั่วยึดบุคคลยึดเข้าของ ยึดตำแหน่ง ชื่อเสียง ยึดอะไรก็ตามลูกเอ๋ยขึ้นชื่อว่ายึดนั้น ย่อมเป็นทุกข์ จงสละลงเสียเถิดลูก ในแต่ละวันให้พิจารณาเถิดว่าฉันยังยึดติดอะไรอยู่หรือเปล่า ในตัวในตนของเรานี้ มีสิ่งใดที่ยังติดเกาะอยู่กับเรา ทำให้เหนื่อยทำให้หนักทำให้เป็นทุกข์ยากลำบากหรือเปล่าลูกเอ๋ย แล้วจงสลัดมัน ออกไปจากตนเถิดชีวิตของลูกนั้นจะได้เป็นสุขขึ้นมา และเป็นอิสระ จากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นอย่างแท้จริง สาธุ